หลังจากที่มีคนสงสัยว่าเหตุอะไร นางเอกซุป'ตาร์ เห็นมีหลายคนแชร์ข่าว กรณีพี่อั้มเลิกติดตามไอจีคุณพก แอดมินขออนุญาตชี้แจงนะคะไม่อยากให้ใครหลายคนเข้าใจผิดพี่ตลอดปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังดีเหมือนเดิม ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนี้ก็ยังไปทานข้าวถ่ายรูปด้วยกันอยู่เลยค่ะไม่ได้ follow ไอจีกันไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกันนะ ใคร FC คู่นี้หายห่วงได้เลยค่ะรอลุ้นกันต่อ